สวัสดีครับพี่น้องมนชีวิตก็ได้ดังแดดครับกินข้าวรอบดึกนะครับแกงผัก อ๋อยอแอแยะนะครับให้น้องดินทำให้โบเล่น้องดินเขากินแล้วค่ะ แล้วในทำยี่เสร็จนะฮะในกระมีมะเขือพวงแล้วก็จะมี มะเขือเทศแล้วก็พริกแล้วก็มีมะเขือมะเขือมะเขือขึ้น เออน้ำลังโคกใส่เข้าไปเลย ตอนนี้น้ำลังโคกใส่เข้าไปเลยเนี่ยฮะนูนูแล้วก็ มักคั่วเนี่ยก็เอาผามาปิดถือกำก่อน อืม รอสักพักนะครับที่จึงใส่น้ำอีกนิดนึงแล้วถ้าเกิดมะเขือมันเปื่อยแล้วเราค่อยเอาผักลงมาใส่ ใส่ตัวผักเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เอื้อดหน่อยด้วยเห็นไหม
Bagaimana?
เอออร่อยไอหอมแล้วโอเคโอเคปิดฝาเลย สุกแล้วครับพี่น้อง เออ อืม เดี๋ยวครับนำมา ทำใครกินนั่นก็ อืม เออไว้อินก็เลย เอออันเป็นหัวขาวนั่นน่ะเออ โอเคครับพี่น้องไปกินกันครับ จัดไปจัดไปอืมแล้วเดี๋ยวมากันแบบเจ้าดีค่ะ อืม ไม่ไม่ทำไม ตัวมันเต็มเอาตัวมันเตียกอ่ะแต่อ่า ตัวของเขาเตียกอ่ะ ตัวอีก เขาข้างน้องพักอะไรมั้ง มาต้องมาคอยพ้อง มาป้อนกันมา เมื่อกี้กินเขาเขาไข่ไปแล้ว มาอยู่นี่เลย ก็พ่ายให้อยู่ เดี๋ยวว่าเพชรอินน่ะ อืม จะไม่ด้วยพุงอ่ะ อืมกลับไปเลยนะส้ม อืม อย่างเงี้ยขอโทษครับพี่น้องขอโทษครับ เขาเรียกว่าอะไรห้องคงยังไม่เสร็จไม่เลย มีตัวเดี๋ยวต้มขนุนของหมด <laughs> น้องนั่นนะ ไม่อยากได้โซ่ขาอ่อนเออนั่งแบบนี้แล้ว
อีหันแน่แน่
เอาไปกินน่ะอืม
Mau cukup yuk.
น่ะ มันสุกได้หรอก
Mai cái này.
จะนั่งให้กินไหม กินแล้วก็วิ่งไป
สุดแล้วอ่ะ
อืมนั่งได้ เป็นชาวเป็นแซ่นั่งหยองๆแล้ว ห่างก็ไปห่างกิน นี่ก็ไป ติดต้องไปแทงอ่ะ เอา อืม ก็ก็แค่ทุ่งอ่ะ อ่ะส่งน้ำมาอันนี้ น้ำนั่นเลยกว่า เขาหน้าอุสุนั่นเคยบ้านมันแบบ นี่น้ำเราก็ได้ เหลือกินไม่อิ่ม อืม ตั้งแต่วาง วางโอเค อืม กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอน ดูโทรศัพท์ ถ้าอยู่บ้านนอกกินข้าวอาบน้ำแล้วก็ ก็ดูโทรศัพท์เหมือนกันนิดนึงแต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ดูแบบว่าที่เราโดดไป โอ้ย มันจะตั้งหูหางไหวเมื่อ
มันก็ได้มันเป็นไว้อยู่
มันได้ไหวเนอะ อืม อืม อร่อยมากๆ ถ้ามนทำนะอะไรก็แซ่บหมดเลยนะฮะ ทำเองแล้วเราก็อ้ามเองเออทำเองแล้วก็ชมเองอะเนาะไม่มีใครชม ทำน้องดูหน่อยอร่อยไหมมันบอกเฉยๆเลย <laughs> ขนาดเมื่อกี้ไม่กินแล้วคำนึงเนี่ย แล้วถ้าบอกข้าวอร่อยมันก็ต้องมากินแค่อื่น อันจุกก็มีอันจุกก็มีมาเนี่ย นี่แหละ นี่เคยกินนะพูดกินแทงนะพ่อค้าเนี่ยนะ อ่าพูดเรื่องในพักอันนั้นหนึ่งว่าเขียวกูรังขึ้นอย่างก็พักเสริมให้แม่ดูพองานมากกว่าเลยอืมเดี๋ยวเอามือใส่รอนะเข้ม เขาจองทำจองมัน เดี๋ยวอายนะดีนะใช่ไหม
นอนที่อยู่นี่อยู่น่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวพูดอ่ะ อืมจองอืมอืมอืม แล้วพักฉันน่ะ ได้ได้ป้อน คนทำอะไรนะครับ กินก็อึ้งนะอืม เขาถามว่าหัก อืมเต่นเห็นไหม เอาทางกำไง กินทางกำอ่ะ ป้ออ่ะไปป้ออ่ะ เข้ามาให้มันมีข้าวป้อน มาเลย อืมแต่ว่าหวานป้าหนึ่งพูดนะ พระหักเข้ามา ตั้งไหนหรอ ตั้งไหนเด้ อืม อืม ปอมา ไม่เป็นเขาจะตายไหมน้อง อือผัก อร่อยมาก หมอเขากึ่นหน่อย เอาไปพวกให้กินมามันจะเหม็นขึ้นโค นี่ก็พักของของ
ไอ้กวางหำมากอ่ะ
อืมไม่อย่าบ้านนั่นหรอ ไอ้พ่อเรากินมันจะไม่ยังกว่า อืม
ทำมาเขารู้ไม่นำกิน
เยอะครับ เออถึงเรียกมันนั่นเด้อ โอ้ยครับ สำหรับคลิปผักแกงของมุนอร่อยมากๆอืม จริงๆแล้วกินหมดจะให้เลยอืมเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเดือนนี้หน่อยๆต้องว่าเดือกินเดือไซอย่างเงี้ยครับเขาบอก อืม ถ้าเกิดกินจนหมดในวันในในชามเลยนะอืมกินหมดทุกอืมเดี๋ยวไม่ค่อยลืม
อืม
อืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม อืมเธอด้วยบ้องหลีก็หลีประมวลก็หัว